สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดัง เลขเด็ดเลขดัง เลขหวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวสุดยินดี และก็ยินดีกับสาวบึงกาฬสุดเฮง ซื้อเลขทะเบียนรถชนกันตายถูกที่ 1 รับ 6 ล้าน จากข่าวนะครับ สาวกรีดยางบึงกาฬนะครับ โคตรเฮงนะครับ เห็นรถชนกันมองทะเบียนเห็นเลข 03 แล้วนำไปซื้อลอตเตอรี่ แม่ค้ามาขายเหลือใบสุดท้ายพอดีเหลือเชื่อ ถูกรางวัลที่ 1 รับ 6 ล้านเฮลั่นบ้าน เมื่อเวลา 7 นาฬิกานะครับ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวจังหวัดบึงกาฬได้รับแจ้งว่ามีชาวสวนยางถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบกำลังเดินทางไปรับเงินที่กทม จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 7 หมู่ 10 บ้านวังด่าง ตำบลหอคำ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ทราบชื่อผู้โชคดีว่านางสาวออนอนงหรือโอ ออยชมพู อายุ 25 ปี กำลังนั่งคุยอยู่กับญาติญาติ โดยนางสาวออนอนงยอมรับว่าตนคือผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่ 1 จริง ตามที่ได้เล่ามาไปเล่ามาของความเฮงที่เกิดขึ้นครั้งนี้ว่าบ่ายวันที่ 16 กุมภาพันธ์หลังขายยางก้อนถ้วยได้เงินแล้ว ได้เดินทางไปซื้อของกินของใช้ในตลาดสดอำเภอปากคาดที่อยู่ใกล้บ้าน ระหว่างทางพบอุบัติเหตุ รถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ คนขี่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สายตาไปสะดุดที่เลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ลงท้ายด้วย 03 เมื่อเดินทางไปถึงตลาดสดเทศบาลตำบลปากคาดมีแม่ค้าลอตเตอรี่ เดินทางเข้ามาหาพร้อมกับเสนอขายลอตเตอรี่ที่เหลือเพียงไม่กี่ใบ ตนจึงถามว่ามีเลขลงท้าย 03 ไหม ปรากฏว่าเหลืออยู่ใบเดียวพอดี เพราะเป็นช่วงบ่ายใกล้หวยออก จึงได้ซื้อหมายเลข 424603 ก็ไม่ได้หวังว่าจะถูกรางวัลใหญ่ตัวอะไร เพราะตั้งแต่ปีใหม่มานี้เคยถูกหวยมาแล้ว 3 ครั้ง ครั้งนี้ก็ไม่คิดว่าถูกเลขท้าย 3 ตัวหรือ 2 ตัวก็พอ เมื่อกลับมาถึงบ้านจังหวะที่ถ่ายทอดสดลอตเตอรี่พอดี จึงได้นั่งดู เห็นรางวัลที่ 1 ออกตรงกับลอตเตอรี่ตัวเองซื้อเอาไว้คือ 424603 จึงดีใจเฮกันทั้งบ้านทั้งสามีและพ่อแม่ นางสาวออนอนงรับจ้างกรีดยาง เป็นสาวนะครับ รับจ้างกรีดยางผู้โชคดีกล่าวว่า หลังรู้ว่าถูกรางวัลที่ 1 จึงเดินทางไปพบกับร้อยตำรวจเอกณรงค์ศรีมาศร้อยเวรสภ.หอคำเพื่อบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และเมื่อวานได้ไปเปิดบัญชีกับธนาคารแห่งหนึ่งเอาไว้ เพื่อรองรับการโอนเงิน และในวันนี้จะเดินทางเข้าไปรับเงินที่กองสลาก จะนำเงินเข้าฝากประจำไว้ประมาณ 4 ล้าน เพื่อเป็นทุนการศึกษาของบุตรที่มีอยู่คนเดียววัยเพียง 3 ขวบ ส่วนหนึ่งจะแบ่งใช้หนี้ให้แม่ ซึ่งเป็นหนี้อยู่กับธกสและเก็บไว้สร้างบ้านหลังเล็กๆพออยู่พออาศัย ซึ่งได้ถมที่ไว้แล้ว นอกนั้นก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรต่อไป ส่วนอาชีพรับจ้างกรีดยางที่มีอยู่ประมาณ 1,200 ต้นแบ่งรายได้ 50-50 ก็พอกินพอใช้ ซึ่งเจ้าของสวนยางก็สอบถามตนอยู่หากรวย 6 ล้านจะมารับจ้างกรีดยางหรือไม่ ตนก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่ามากรีดเหมือนเดิมเพราะใกล้บ้านและเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวกรีดยางดวงเฮงบึงกาฬด้วยนะครับ ผู้โชคดีท่านต่อไปอาจจะเป็นคุณ กับพี่น้องท่านใดนะครับ ชอบการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อมอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ